นะคะค่ะ
โอเค ไปแล้วนะ เอาเด็กๆ วันนี้มาร่วมงานกับอีกหนึ่ง แบรนด์เป็นไงบ้าง ได้ได้สัมผัสความหอมเป็นไงบ้าง
ครับผม คือแบบตั้งแต่เรามาคือแบบเราแบบได้มีการทดลองใช้ตั้งแต่ตอนเช้าเลยครับผมก็คือ มันเป็น
อย่าแกล้งน้อง
เป็น oil ครับ เป็น oil oil ใส่ผมที่แบบว่ามีกลิ่นหอมมาก
เออ
เออ
ที่แบบอาจจะเป็นกลิ่นที่แบบตรง taste ตัวก้องพอดีครับก้องก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าแบบกลิ่นเนี้ย
เออ
คือชอบมากครับผม
อ่ะ พี่โทรแล้วครับลูก
ก็ชอบใช่ไหมครับ
ใช่
ชอบ Product
อืม
โอ้
ชอบ ชอบ product มาก
อ่ะ
Product ชื่ออะไรนะครับน้องก้อง
พี่โต
Place Drop ครับผม
เอ
อ่า
อ พี่โทรหอมไหมคะ
หอมครับผมคือ
แล้วหอมหรือยัง
หอมหรือยัง
เออ
เออ
ได้ดมแล้วครับได้ดม
อ๋อ
ดมจากตัว drop เหรอ
ใช่สิครับดมจาก Product
เออ
อ๋อไม่ไม่อยากรู้เฉยๆไง
สิครับน้องก้อง ทำไมล่ะครับน้องก้อง
เพื่อแบบดมจากแบบตอนช่างทำผมแบบจับให้ไง
อื มอืม
ไม่เมื่อกี้น้องก้องบอกว่าแบบกลิ่นของอันเนี้ยแบบ
เออ กลิ่นตรง taste
ตรง taste เขาตรง taste เราไหมคะ
ตรง taste เราไหมครับกลิ่นเหรอครับ
ให้พี่ถามว่ากล้องตรง taste เราไม่ใช่เหรอ เอ
ต้องเป็นต้องเป็นพี่ต้องเป็นพี่เป็น
อ
เออถาม
คนพูด
เออให้พี่เป็นคน
ผิดคนหรือเปล่าเหรอ
เอาใหม่
ชงลูก
เอาใหม่พี่ต้องไม่พี่เป็นคนพูดลูกเออ
เออ
ก็หอมดีครับสำหรับตัวผมก็หอมตรง
เออ
taste ผมเหมือนกัน
อ่า
อ่าแล้วกลิ่นของพี่โทล่ะคะ
กลิ่นของพี่โทนะครับก็จะเป็นเหมือนน้องก้องเลย กลิ่นจะหอม ฟุ้ง พอ apply กับผมแล้ว
ฮัลโหล
ก็จะมี
เออ
ความอ่อนโยนความนุ่มนวล
เออ
เออ
อยู่นานบำรุงผมด้วยครับ
ไปถึงกลิ่น
ตัว Kerastase Glaze
เออ
อ่า
Drop
เก่งมาก เออ
อ่ะให้ฝากนิดนึงค่ะแฟนๆที่ชอบเออ
ฝากแบรนด์นี้
ครับผมก็สำหรับแฟนๆนะครับทุกคนที่แบบว่าเป็นคนรักที่ดูแลเส้นผมนะครับก็ขอแนะนำเลยครับ Kerastase ตัว Glaze Drop นั่นเองนะครับก็เป็น oil ใส่ผมนะครับที่แบบว่ามีกลิ่นที่หอมฟุ้งมากคือเดินผ่านใครคือต้องเหลียวหลังเลย
อืมใช่ครับ แล้วก็ขอฝากงาน Kerastase Gloss Absolute ด้วยนะครับผม อยู่ที่ Central World สามารถมาได้นะครับ บอกเลยว่ามีให้ test ผมฟรีด้วยใช่
ใช่ใช่เขาแบบมี test หนังศีรษะเลยนะว่าแบบว่าหนังศีรษะเราเป็นยังไง
เช็ดยังไงลูก
มันจะมีเครื่องอยู่เครื่องนึงครับเป็นแบบเป็นแท่งๆแล้วก็แบบ
อ่า
เฮ้ยอ
ว่า
อ้าว
่า
ไม่เดี๋ยวพี่ๆแบบไม่เห็นภาพไง
อ๋อเก่งมากพี่โทเก่ง
เออ
เก่งเก่งมากเก่งมาก
ขอฝากผลงานได้ไหมครับ
เออ
ฝากผลงานน้องก้อง
เอาอย่าพึ่ง
ไม่ใช่รีบไปไหนแล้ว
อ๋อยัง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 
เออรีบไปไหนอะ
อย่าพึ่งลูกเรายังมีเวลา
อ่ะ ไม่ช่วงนี้คือโทมัสกับก้องคือบินเก่งมาก
เฮ้ย ใช่ครับเดี๋ยวเร็วๆนี้จะบินแล้วเหมือนกันเลย
ไปไหนมาบ้างไปไหน ไปไหนมาบ้าง
เออไปไหนมาบ้างเห็นบอกว่าไปแฟชั่น
ไปไหนมาบ้างไปมาโหหลายที่เลยครับ
ใช่ครับ
เล่าเรื่องที่ไปแฟชั่นที่เกาหลี
เกาหลีด้วยเกาหลี
อ๋ออ๋ออ๋อล่าล่าสุดใช่ไหมครับล่าสุดไปเกาหลีมาครับเพิ่งกลับมาเลย
มาก่อนอ่าเออ
ใช่ครับ Seoul Fashion Week ครับสองสองพันยี่สิบห้าครับ
เป็นไงบ้างไปเจอ ไปร่วมงานที่เกาหลี แล้วก็ไปเจอแฟนที่เกาหลี
ใช่ครับไปเจอแฟนที่เกาหลีด้วย ก็รู้สึกว่าเป็น บรรยากาศที่ใหม่มากๆสำหรับเราเพราะว่าแบ่บเราก็เป็นครั้งแรกที่ไปเกาหลีแล้วผมก็เป็นครั้งที่สองที่ไปเกาหลีครับ
ใช แล้วเป็นครั้งแรกสำหรับ
ก็
fashion week ด้วยนะเกาหลี
ใช่ใช่ใช่คือทุกคนใน Fashion Week คือแบบ มีสไตล์แฟชั่นมาก แล้วตัวสูงมาก
แล้วคือ ใช่คนเกาหลีสูงมาก ที่แบบเราเดินแบบ
จะ
ถ้าจะคุยกับเขาเราต้องแบบ
เงยนะโอ้โห
ขนาดใส่รองเท้าวันนั้นส้นก้องก็เท่านี้นะ
เออ
อ่า
ก็ยังแบบ แล้วก็
ใช่
ผมไปสังเกตมาเลยตอนถ่าย backdrop อะ
ได้นะ
พี่ๆแบบทุกคนที่เดินเขาต้องทำอย่างนี้ปุ๊บแล้วเขาต้องทำท่านี้ด้วยทุกคน
ไปไหนลูก
เออ
อ๋อหัวใจไง
แล้วทำหน้าทำทำทำท่านี้แล้วไงต่อ
อย่างนี้
เออ
ตอนถ่าย backdrop ครับ
เออ
ตอนแบบตอนตอนแรกก็แบบ
เออ
pose ปกติอย่างนี้ก่อนเชิบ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 
อ่า
เออ
พอตอนท้ายๆแล้วตอนใกล้จะหมดของเขาแล้วเขาจะแบบ
เ
เอ
อ่
อ่
ออจะ
อ
า
คิ้วจะคิ้ว
า
แล้ว
แล้วเราทำตามไหม
กล้องคุยตอนแรกพี่โทจะไม่ทำพี่โทบอกไม่เอาวันนี้เราจะมาตึงๆก็บอก
ทำตามเลยครับ ใช่ใช่
พี่โทแต่เขาทำทุกคนเลยนะแล้วก็พี่โทพี่โทหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม เออสุดท้ายก็ต้องทำ
อ่า ก็คือ ต้องท
ใช่ครับ
เออ
ำถามเขาไหมว่าเอ๊ะทำไมมันต้องจบตรงท่านี้มันเป็นแบบ
คือคือตอนที่ถ่ายอ่ะเราแบบไม่ได้เจอแบบใครแล้วแล้วเขาแบบเข้าเข้าไปนั่งในงานแล้วครับถ้าแบบ
ใช่
อืม
ถ้าแบบว่าเจอคนอื่นตอนแรกก็กะจะทำเหมือนกันว่าแบบว่ามันมีท่าแบบ signature หรือเปล่าของที่นี่
อ่า อืม
หรือแบบลัทธิมัมมี่มันแบบว่า
อ๋อ
เผยแพร่ไปแล้ว
อ่าไม่ถึงเกาหลีเลย
ใช่
อ่า
ได้มีโอกาสพูดคุยกับศิลปินคนอื่นบ้างไหมคะที่เขาไปร่วมงาน
เฮ้ย
อ๋อได้คุยครับได้คุย
มีมีไปคุยครับเพราะตอนแบบว่าตอนเดินเรียกว่าไงอ่ะ
เดินพรม
ตอนเดินพรมเข้างานครับถ่าย backdrop เสร็จก็แบบเขาจะแบบมีนั่งที่นั่ง back หลัง backstage ให้ก่อนครับ
ใช่ครับแบบเป็นห้องพักครับ
ใช่แล้วก็แบบมีแบบเจอแบบเป็นพี่ๆศิลปินเหมือนกันไม่เป็นน้องใช่ไหมเป็นเป็นน้องพวกเราครับ
เป็นน้องเราเป็นน้อง
ใครอะใครอะบอกได้ไหม
เป็นใครเหรอครับเป็นอ่า
<laughs> ยากละ
ชื่อ
ยากแล้วขอขอ
ชื่อ คนหนึ่งชื่อมินโซครับ
อะอะไรนะฮะ
มินโซ
มิ
มิน
มิน
โซ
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 เป็นเป็นนักร้องครับ
เป็นนักร้อง
ใช่
แล้วก็อีกคนหนึ่งมันเป็น trainee อยู่ครับเขากำลัง train อยู่
ใช่ครับ
เขาก็แบบมีคุยกับเขาว่าแบบว่าซ้อมอะไรยังไงบ้างเพราะอยากรู้เหมือนกันว่าแบบว่าไอดอลเกาหลีเขาแบบ train ยังไง
ซ้อมกันยังไง
เขาบอกว่าแบบ train แบบวันละแบบแปดถึงสิบชั่วโมงต่อวันเลยแล้วอาทิตย์หนึ่งคือหกวันที่แบบต้อง train
ใช่ครับขนาดตอนเรียนก็ยังต้อง train เลิกเรียนตอนสี่โมงเย็นแล้วก็
ใช่
train ไปอีกถึงกี่โมงนะ
เขาบอกว่า
ประมาณสี่ทุ่ม
สี่ทุ่มห้าทุ่มด้วย train
อ่าอ่าอ่า
ใช่
มันตื่นเต้นไหมกับการที่เราแบบได้ไปพูดคุยกับศิลปินคนอื่นในงานแบบนี้ด้วยเหมือนกันเพราะว่ามันก็ไม่ใช่แบบเรื่องง่ายๆที่หลายคนจะเข้าไปแบบนั้น
โอ้ยตื่นเต้นมากเลยครับรู้สึกว่าเข้าไปในโลกนั้นเหมือนก็เป็นโลกใหม่เลยเป็นโลกแฟชั่นของแบบเกาหลีเลยครับรู้สึกว่าก็ได้แลกเปลี่ยนแบบมุมมอง perspective แล้วก็
อ่าใช่
เอ่อได้เห็นว่าการทำงานของคนเกาหลีเป็นยังไงบ้างรู้สึกว่าทุกอย่างคือเป๊ะแล้วก็แบบจัดการดีมากๆเลยครับ
คือตื่นเต้นไหมไม่รู้แต่ว่าตอนก่อนจะเข้าไปครับคือแบบว่า ใครจะเป็นคนทักก่อนก้องกับพี่โท
ทำไมต้องเตรียมกัน
ใช่แบบว่าใครจะใครจะเป็นคนเปิดอย่างนี้
เออ
ใช่
แล้วเป่ายิงฉุบกันครับก้องแพ้ก้องก็เลยเดินเข้าไปทักก่อน
อ๋อ
ต้องซ้อมภาษาเกาหลีด้วยไหมคะ
เออ
ซ้อมภาษาเกาหลี
คือตอนนั้นอ่ะผมซ้อมด้วยนะ
อ่า
อะไรนะที่รายการ
เอาละกันมา
ก้องก้องจดขึ้นไปแบบบนเวที fan meet เลยบอกว่าแบบ
ค่ะ
Hub to see you แล้วว่าแบบว่า
อ๋อคุยกับผมเหรอ
เออ เพโกปะ เพโกปะเพราะแบบหิวข้าวขอข้าวกิน
หิวข้าว
อ๋
หน่อย
โอ้โ
อ
เพราะว่าจดจดใส่มือขึ้นไป
ห อ่
เออ
เลย
ก็คือเจอ
า
เดี๋ยวนะ
หน้าเขาก็ขอข้าวเขากินเลย
นะ
ทำไมเลือกประโยคนี้อ่ะ
ไม่คือตอนนั้นอ่ะหิวข้าว
อ๋อ
เออ
ก่อนขึ้นแบบว่าแต่งหน้าเสร็จแล้วหิวข้าวก็เลยแบบ
เออ
อยากได้ประโยคนี้ก็เลยเดินไปถามแบบพี่ล่ามว่าพี่ครับ ถ้าจะพูดประโยคนี้ต้องพูดยังไง
เออ
แล้วเขาก็พูดมา สองบรรทัดก็เลย เออพี่ครับพี่เขียนใส่มือผมเลยอย่างเงี้ย
อ่าเออ
แล้วเขาก็เขียนให้
แล้วคือแฟนๆเอาข้าวให้กินไหมลูก
ไม่ไม่อ๋อแต่ว่าเขาส่ง
ไม่มี
food support มาให้ก่อนเข้างานแล้วครับ
อ๋อ
ได้กินตอนแบบพักรอบแรกระหว่างรอบสองแบบได้ออกมากินข้าว
อืมใช่ใช่
พี่พีคะ
ครับสำหรับผมนะครับก็ได้เรียนรู้ภาษาเกาหลีเยอะเหมือนกันครับแบบ안녕하세요 화장실 어디예요แปลว่าห้องน้ำอยู่ไหนครับ
ห้องน้ำอยู่ไหน
อ๋อ หาห้องน้ำ
ใช่ ได้ใช้บ่อย ตอนเรากินข้าวแล้ว
เป็น Friend of Toilet ครับ
เรียน เออ
เออ
เรียนเรียนแต่ละประโยคนะ
ใช่ครับ แล้วก็ขอบคุณครับคำซามิดา
อ่ะแล้วแล้วที่พี่โทคิดถึงอ่ะคิดถึง ได้จำได้อ่ะ
คิดถึง
อะไรอ่ะ ก็ไม่รู้ไม่ได้พี่โทจดตอนที่ลง อ๋อ
คือจะบอกว่าคือ ผมอ่ะขึ้น fan meet ไปใช่ไหมแล้วแบบก็ต้องอ่าแนะนำตัวบอกว่าแบบเอ้ย안녕하세요 저는โทมัส입니다แล้วก็จะพูดแบบ
ผมก็แบบคิดถึงทุกคน
ประโยคต่อไป
อ่าอ่า
ใช่แต่ว่าผมอะจำไม่ได้ผมก็เลยเอ่อ저는 nice to meet you
เออในทวิตยูไปเลย
ใช
ผสมผ่สาน
ครับผสมผสานไปเลยครับ
เออ
เห็นล่าสุดพี่ก้องไลฟ์ ไม่เชื่อหรอคะว่าพี่โทเจอพี่โทตัวปลอมเหรอ
ใช่ตอนแรกคิดว่าพี่โทตัวปลอมเพราะว่าแบบ
ทำไมอ่ะ
เออ
ว่าก็แบบปกติแล้วก็แบบมีไลฟ์ในแอปอื่นบ้าง
เออเออ
แบบ TikTok อะไรบ้างแล้วคือแบบใน
เออ
TikTok อ่ะมันจะแบบมีมันจะมีแอคโทมัส
เออ
แต่ว่าไม่ใช่โทมัสตัวจริงคือเป็นแบบโปรไฟล์กับชื่อเหมือนกันแบบเยอะมากก็เลยแบบ
เอา
เออ
สงสัยว่า ใช่โทมัสตัวจริงหรือเปล่าเพราะเวลานั้นมันใกล้เวลาที่เราต้องลงงานไงวันนั้นอะ
เออ
เออ
แล้วเราปักในลิ้นเป็นอะไรอะ
แล้ว
แล้วคุณเข้าไปแล้วคุณเข้าไปทำไม
แล้วคือยังไงอ่ะคุณ
แล้วคุณเข้าไปทำไมอะ
ก็อยากเข้าไปดู support น้องชายแน่นอน
อ๋อ
อ๋อ
เออ
ไปต้องไปตรวจอะไรหรือเปล่าแบบคือตำรวจลงอย่างนี้
ก็ไม่ได้ตรวจนะครับก็ดูเฉยๆก็แบบอยาก support น้องเห็น
อ่
เออ
แบบช่วงนี้น้องไลฟ์บ่อยก็เลยแบบเอออยากมาเข้ามาเป็นกำลังใจให้
า อ่า
น้องไลฟ์บอย
น้องไลฟ์บ่อยเหรอ
ใช่น้องไลฟ์บ่อยครับแต่รู้สึกว่าน้องนี่จำ user พี่หรือจำพี่ไม่ได้แล้วเนี่ย
คือโดนหลอกบ่อยเหรอก็
ก็คือไม่ไม่ค่อยแน่ใจครับก็เลยถามว่าตัวจริงหรือเปล่าแล้วคือแบบตอบกวนโอยมากก็เลยแบบว่า
เออ เออเขาตอบแบบว่าอะไรนะ
ไม่รู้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 อะไรสักอย่างเยอะเยอะเยอะ
น้องก็น้องจำ user พี่ไม่ได้อะ
เออ
สรุปจำได้ยัง
จำได้แล้ว
ชื่อ
นั่นแหละ
เอ้า
อินเสิร์ตเนี่ย
ไอ้เสีย
โทมัสจึงมณีรัตน์ไง
สะกด
เออ
ที เอส
ที เอช โอ M A S
เออ
C H U
เออ
N G
เออ
M A
เออ
N E R A T
เออถูกไหมน่ะ
ถูกเกือบหมดครับมี
อ๋
อ๋อถูกกันหมด
ผิดแค่ตัว
อ
เห็นไหมล่ะ
อ่ะ เออ
N I
จริงๆอ่ะรู้อยู่แล้วแต่แค่ถ้าสะกดถูกหมดเนี่ยมันจะไม่มีอะไรพูดต่อไง
อ๋อ
อ๋อแล้วตอนที่น้องถามว่าตัวจริงไหมทำไมถึงต้องไปแกล้งน้องอะ
ใช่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 แกล้ง
ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้ง
แกล้ง
ตอนนั้นคือ
ลงงานไม่ได้
งง งงไม่ใช่ยังไม่ลงงานยังไม่ลงงานตอนนั้นคือแบบเฮ้ยทำไมน้องก้องจำพี่ไม่ได้อย่างงี้พี่ก็เลยแบบ
ใช่ไหมอ๋อ
อ่า
นิ่งใส่เลย
แล้วพี่โทรู้ไหมว่ามีคนใช้ชื่อเราแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
เยอะมาก
อ๋อรู้ครับมีครับมี
เอาเห็นไหมล่ะ
ไม่ก็นี่ตัวพี่เองไงทำไมน้องจำพี่ไม่ได้
แล้วคอยซีรู้ยังไงวันนี้
เอาก็ดูชื่อ
ว่าถ้าเป็นใน TikTok อ่ะมันสามารถชื่อเดียวกันได้เลยโปรไฟล์เดียวกันได้ไงแบบสับสนไงลืมไปว่าอยู่ใน
อ่า
ไอ จี
อ่าตอนนี้ก็จำได้แล้วเนาะ
ใช
อ่าจำได้ใช่ไหม
่ จำได้
user profile สีอะไร
ใส่ชุดสีน้ำเงินแล้วก็ชอบถ่ายมืดๆอ่ะ
ไม่ใช่
แปลมาจากไหน
ไม่ใช่
อันนั้นอ่ะไม่ใช่ผมว่าอันนั้นอ่ะไม่ใช่
แปลมาจากไหน อ๋อ
อันนั้นไม่ใช่เหรอ
อ๋อนึกออกแล้ว
เออ
ถ่ายตอนถ่ายโปรไฟล์ก่อนที่จะไปปารีสอยู่อย่างงี้
เออ
เสื้อสีอะไร
เสื้อสีดำ
background สี
background ขาว
ไม่ใช่
background ดำ
ไม่ใช่
background เหลืองอะ
ไม่ใช่
เขียว
ไม่ใช่
ชมพูเคเรสตานี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เลย
อ่ะแต่ว่าต้องหันหันหน้าขวาแน่นอน
เออ
เออเพราะเขาหลอกข้างนู้นเหรอ
เพราะข้างเขาบอกข้างขวาหล่อ
เออ
อ๋อ
ข้างซ้ายน่ารัก
แล้วเราอ่ะเราเราคิดว่าข้างไหนหลอก
เออ เอามันเป็นความคิดพี่กับ
ก็ผมว่าก็ได้จริงๆก็แบบหล่อทุกทุกข้างนะแต่
เอ
เอ
แบบ
อ
อ
พี่โทเขาชอบแบบไม่ไม่มั่นใจด้านซ้ายบอกว่าแบบชอบบอกว่าเนี่ยน้องก้องด้านซ้ายพี่จะแบบออกแนวแบบแอบติดน่ารักนิดนึงคือผมก็แอบงงตอนที่พี่โทบอก
เออ ทำไมเขาไม่อยากน่ารักเหรอ
อ่ะ
ก็ก็อยากครับก็อยากก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยด้านซ้ายมาดูแบบน่ารักจังเลยแต่
อ๋อ เออ
แล้วตอน
ด้านซ้ายมาดูหล่อ
ตอนพี่โทพูดอ่ะคือพูดหน้าจริงจังมากแล้วแบบมันมีกล้อง <laughs> กันอยู่ก็คือแบบขำว่าแบบว่าฮะอะไรนะพี่โท
แต่ว่าน้องก้องน่ารักทุกด้านเลยนะ
เออบ้าบอ
เออ โอเคจบด้วยประโยคนี้โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
เออเอา ให้วางผลงานน้องจะฝาก
อ๋ออ๋อ
ฝากผลงาน
ผลงาน
อ๋อโอเคพี่โท
น้องจะฝากผลงาน
เอาขอบคุณงาน
ครับก็ขอฝากผลงานซีรีส์เรื่องแรกของโทมัสก้องเลยครับนั่นก็คือกี่หมื่นฟ้าครับก็สามารถดูย้อนหลังได้ที่ iQIYI เวอร์ชัน uncut แล้วก็ YouTube ช่อง Mandee Channel นะครับเป็นแบบเวอร์ชัน original ครับและทีนี้เรามี pilot เรื่องใหม่ออกมาแล้วกับพี่เก่งน้ำปิงจิมมี่โอมและโทมัสก้องนะครับชื่อว่า Magic Lover นะครับสามารถไปดูได้ในช่อง YouTube Mandee Channel นะครับแล้วก็สำหรับผลงานในอนาคตหรือซีรีส์ในอนาคตของโทมัสก้องก็คือ Unknown Lover หรือเขาชื่ออันวานั่นเองนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับ
ครับผมแล้วก็ขอฝากเพลงก้องด้วยนะครับฉันตกหลุมรักเธอนะครับผม
ครับแล้วก็ขอฝาก fan meeting ของพวกเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบของแก๊งกี่หมื่นฟ้าหรือว่าโทมัสก้องก็ตามครับ
ครับฝากผลงานต่างๆของโทมัสก้องด้วยนะครับ
โอเค
ขอบคุณ
อ่ะรอรอเรื่อง
คร
ครับ
ใหม่มานะ
ับ
ขอบคุณครับฝากด้วย
อืม
อ่ะ insert
ครับ
อ่ะ insert ไปด้วยร้องเพลง
ลูกเออ insert
ร้องเพลง